สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับไปที่ว่า
ไปได้พระเหมามาเมื่อเช้าครับ
<laughs> เห็นลงอยู่ ดูดิ
นี่ครับได้มาใหม่เลยนี่
โอ้โหเป็นอัลบั้มเลย
<laughs>
อัลบั้มเลยสงสัยบ้านนี้มีคนเข้าไปดูแล้วเปล่าดินี่
ยังไม่มีครับยังไม่มี
โอ้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมคัดให้มาดูใกล้ๆครับนี่ฮะ
นี่ครับ
เดี๋ยวคัดให้เลย ขอให้แถมสักเหรียญก็คุ้มแล้วมั้งนี่
ครับพี่
ส่วนใหญ่ก็เป็นพระแท้ที่ดูอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นพระพื้นที่ในคนพื้นที่ที่เขาเล่นหากัน
ครับ
นี่นะ นี่อย่างนี้โสธรนี่ขายได้องค์ละ200-300นี่
นี่ครับพี่
แท้นี่ เดี๋ยวแยกให้เลยนี่เดี๋ยวแยกให้เอาวางไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวแยกให้นะครับ นี่องค์นี้อย่างเงี้ยก็เอาที่ว่าที่ขายได้ง่ายๆที่แบบว่าไปตาม สนามขายได้นะ ในส่วนใหญ่ก็เป็นพระแท้หมดแหละ แต่อย่างเป็นพระหลักเนี้ยจะเก๊ะ นี่อย่างเนี้ยนี่แท้นี่อันนี้หลวงพ่อทันใจปี13นี่นี่เจ้าคุณนอเสกนี่13นี่ เดี๋ยวคาดออกให้ แต่ถ้านี่หลวงพ่อจงเนี่ยถ้าแท้ก็ฟอร์มนี้ก็ต้องมีแสนต้องมีเป็นรุ่นแรกไงพ่อจงอันนี้เก๊อันนี้เก๊แต่ถ้าเป็นพระที่ย่อยๆจะแท้นะส่วนใหญ่จะแท้นี่
ครับพี่ ครับ
จะแท้เลย เดี๋ยวดูให้อีกนะครับนี่พ่ออันนี้พ่อทองมาอันนี้ย้อนยุค นี่ออกปี48นี่ก็แท้นี่พ่อทองมานะวัดสว่างท่าสี ที่ขายได้นะขายเป็นย่อยแต่ขายได้นะ มาอีกก่อน พวกนี้แท้แหละแต่ว่ายังไม่ได้นี่แล้วแต่นะอาจจะในสายหรือคนเก็บนี่ พอตัวรุ่น3เงี้ยถ้าแท้นี่ก็ อเมริก้านี่ก็40,000 45,000นะเพราะคูณนี่ต้องเป็น ถ้าคูณเหรียญนี้ก็แท้นี่แต่ว่าถ้าเป็น330เนี่ยจะมีขีดอย่างเงี้ย จะเล่นนิยมจะขายกันหมื่นต้นแต่นี่ก็แท้แต่ว่าไม่มีขีดจะเล่นกันไม่ถึง
ครับ
เหมือนย้อนยุคอะไรประมาณนั้น ไอ้พวกนี้แท้หมดเลย เดี๋ยวหาก่อน ประมาณนี้โหเหรียญ105เลยนี่ใหญ่เบ้อเลย โอ้โหดูดิ <laughs> โอ้โห
ของดีมุกดาหารนะครับถ้าแบบนี้
ดูดิ
มุกดาหารเยอะมาก
สุดยอดเลย นี่อย่างเงี้ยพ่อคูณเงี้ย แท้หมดแหละอันนี้อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็แต่บางคนเขาก็ขายนะถ้าเขาแบบ เนี่ย เขาต้องขายเป็นหรือว่าไปแบ่งกันแบบว่าให้บูชาเก็บได้ห้อยได้นะพระแท้อยู่แต่ว่าราคายังไม่สูง นี่ส่วนใหญ่เป็นพระแท้หมดเลย
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้ยมในตลาด เดี๋ยวพี่ดูให้แป๊บนึง นี่เหรียญพวกเนี้ย อันนี้เหรียญธาตุพนมปี37ดูเนี่ย นะปี37เห็นไหม
ครับพี่
ธาตุพนมปี37 ก็ต้องไปวางขายตามสนามดูอย่างเงี้ยได้ขายอยู่นี่พระทวดนี่ก็เรียนรอสอ200นี่ก็ประมาณ200-300ถึง500แหละอ่ะนี่ ทวด
ครับ
อันนี้คือจากพอขายได้ง่ายๆ200-300อันเนี้ยแต่อย่างเงี้ย ก็เป็นพระพื้นที่แต่แท้นะเป็นพระแท้โอ้เล่มใหญ่ <laughs> เล่มใหญ่ <laughs> โอเคพี่คัดให้นี่เลย
ได้มาเมื่อเช้าครับขอบคุณครับพี่บอย
พี่คัดไปให้แล้ว โอเคนะครับ